หาม บีม ศรัณยู ส่งโรงพยาบาลหลังแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เจ้าตัวเผยสาเหตุ เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ แปด มิถุนายนมีรายงานว่า บีม ศรัณยูประชากิจนักแสดงชื่อดัง ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์ด่วน หลังมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ระหว่างแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยหลังจากแข่งเสร็จเจ้าตัวมีอาการแน่นหน้าอกหายใจได้ไม่เต็มปอด เบื้องต้นทางโรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้รีบนำตัว บีม ศรัณยูทำการเอ็กซเรย์ทันที เพื่อตรวจเช็คร่างกายโดยละเอียด ผลตรวจรอบแรกพบเป็นกล้ามเนื้ออักเสบและรอผลตรวจเลือดต่อไป โดยมีผู้จัดการคอยดูแลประสานที่บุรีรัมย์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ล่าสุด บีม ศรัณยูได้โพสต์เฟซบุ๊กขณะรักษาตัวในโรงพยาบาล พร้อมระบุว่านกเฉยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวใจโตนี่กูแก่จริงๆละหรอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแน่นหน้าอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม safety first เครื่องหมายสี่เหลี่ยม overhead ขอบคุณทีมแพทย์ Medical Center ช่วยเหลือไวมากๆเลยครับ ที ที Magnetron Motorsport ก่อนที่ต่อมาบีมจะเผยในอินสตาแกรมสตอรี่ด้วยว่าผมปลอดภัยดีแล้วครับ เจ็บหน้าอกแต่น่าจะกล้ามเนื้ออักเสบขอบคุณหมอทุกท่านครับ สำหรับภาวะหัวใจโตโรงพยาบาลกรุงเทพให้ความรู้เอาไว้ว่า หัวใจโต คาร์ดิโอเมกาลี ไม่ใช่โรค แต่เป็นภาวะที่หัวใจมีขนาดใหญ่หรือหนากว่าปกติ สาเหตุส่วนใหญ่มาจากความดันโลหิตสูงหรือโรคหลอดเลือดหัวใจ และสาเหตุจากโรคอื่นๆ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ โรคลิ้นหัวใจตีบและรั่วซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้นานจะทำให้การทำงานของหัวใจบกพร่องได้ สำหรับอาการของภาวะหัวใจโตในระยะเริ่มต้นมักไม่มีอาการอื่นๆร่วมด้วย แต่หากปล่อยทิ้งไว้นานๆหัวใจสูบฉีดเลือดได้ไม่ดีพอก็อาจทำให้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ เช่นหายใจลำบาก เหนื่อยง่ายรู้สึกอ่อนเพลียง่ายเฉพาะเวลานอนบวมตามเท้าขา เปลือกตาใจสั่นวิงเวียนศีรษะ หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ ไอเหนื่อยแน่นหน้าอกขณะนอนราบ